สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทั้ง Facebook และ YouTube ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นำท่านผู้ชมมาพบกับไผ่ที่เกิดจากเมล็ด เป็นซางนวลด่างหรือซางนวลลำลายนะครับซางนวลด่างชัยภูมิ กลายพันธุ์มาจากซางนวล ซึ่งลำจะมี ลักษณะ ด่าง ขีดเหลืองขาวแล้วก็เขียว จากปลายไปจนโคน ได้แยกเง่า เข้ามาชำอนุบาลไว้ ผลปรากฏว่าเกิดหน่อใหม่ ลักษณะหน่อสวยแต่ไม่ด่าง จะเป็นสีเขียวคล้ำตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ ข้อจะมีสีขีดขาวที่ข้อ ตาเปิด ลำสูงชะลูดตรง เป็นหน่อที่เกิดใหม่จากแม่ ลำด่าง ซางนวล ด่างที่กลายพันธุ์จากเมล็ด เมืองชัยภูมิครับ